สนับสนุนโดย Toyota ห้าสิบ ปี ผ้าอ้อมเด็ก Baby Love กานิเย่ไลท์ครีม
กลับเข้าสู่รายการ Star's Stage ค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงบทประพันธ์นะคะ จากปลายปากกาของวรณประมวลมากนะคะ จะเชื่อว่าเรื่องที่หลายๆคนชื่นชอบ แล้วก็อยู่ในความทรงจำนะคะ จะต้องเป็นเรื่องปริศนาแน่นอนค่ะ ซึ่งปริศนานะคะก็ถูกสร้างมาหลายครั้งแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์หรือว่าละครทีวีนี่ก็หลายเวอร์ชันเลยค่ะสำหรับปี
ครับ
สองพันสิบสอง นะคะ ปริศนากลับมาอีกครั้งค่ะ ในเวอร์ชั่นของละครเวที เดอะ มิวสิคัล ค่ะ
ครับผมนะครับปริศนาในยุคนี้นะครับผมนะครับได้น้องโรส เค พี เอ็น นะครับมาสวมบทเป็นนางเอกหรือว่าปริศนานั่นแหละนะครับส่วนท่านชายพจน์ปรีชานะครับเป็นคุณตู่ภพธรซึ่งวันนี้เขาทั้งคู่ครับจะมาพูดคุยในรายการนะครับพร้อมกับเหล่านักแสดงครบทีมและพร้อมกับผู้กำกับมือทองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาจะเริ่มต้นด้วยโชว์ชุดนี้กันก่อนคนที่ดีพอเชิญทางด้านนู้นเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ดีเกินกว่าคำว่าวิเศษ ไม่มีคำพิเศษไหนบรรยายได้ เมื่อเธอก้าวเดินผ่านมาคราใด ดนตรีในหัวใจก้องกังวาน
คนที่ทำให้ยิ้มได้ไม่มีเหตุผล เหมือนดังโดนเวทมนต์คาถา สว่างดัง ดวงอาทิตย์และจันทรา ถ้าเลือนดับโลกลา คงวายวาย
คนที่ทำให้ลืมหายใจไปชั่วหนึ่ง
คนที่ทำให้ครวญแค่หนึ่ง ไม่ห่างหาย
จะเป็นเช่นนี้ไปไม่จืดจาง คือคนคนนี้ ที่ดีเพียงพอ
และตอนนี้นะครับท่านชายพจน์นะครับควงคู่มาพร้อมกับปริศนาครับแล้วก็ควงคู่มากับผู้กำกับมือทองครับซึ่งน้อยครั้งจะยอมออกสื่อครับผมขอต้อนรับผู้กำกับของเราก่อนนะครับคุณลิงสุวรรณีจักราวรวุฒิครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านชายพจน์ของเราครับคุณตู่ภพธรครับ
สวัสดีครับ
และคุณโรสอลิซาเบธกับบทปริศนาครับ
สวัสดีค่ะ และช่วงนี้สนับสนุนโดยพระอ้อมเด็ก Baby Love Toyota ห้าสิบ ปี และ Garnier Light Cream ค่ะ
ก่อนอื่นคงต้องเริ่มต้นถามพี่ลิงก่อนทำไมถึงเลือกละครเรื่องปริศนามาทำเป็นมิวสิคัลครับ
เออคือเรื่องนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยมาจากมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาค่ะ
ครับ
ค่ะ
ที่ที่อยากจะทำกิจกรรมเพื่อให้คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้จักตัวมูลนิธิเอง แล้วก็อยากจะหาทุนโดยการทำละครเพลง
ค่ะ
แล้วก็อยากทำละครเพลงเรื่องปริศนา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
พอย้อนมาให้แล้วพี่ลิงรู้สึกยังไงคะว่าจะได้ทำเรื่องปริศนา
ก็อึ้งๆ <laughs> เพราะว่าเพราะจริงคือจริงๆแล้วโดยโดยตัวเรื่องนี้มันดังมากเลยนะคะแบบหมายถึงว่าหลายเวอร์ชั่นเลยมีทั้งภาพยนตร์มีทั้งละครทีวีอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวนิยายเองก็ก็มีแฟนนี่แฟนที่เป็นใช่แฟนนิยายที่อ่านนิยายกันเป็นสิบสิบรอบอย่างเงี้ยก็ต้องมาอ่านจากนิยายสองเล่มใหญ่ๆให้มาเป็นละครเพลง
ค่ะ เยอะมาก ค่ะ
ครับ
ในสามชั่วโมงเนี้ย นะคะซึ่งมันมันมีรายละเอียดของตัวละครอยู่เยอะมาก
อืม ค่ะ
หลายคนพูดถึงเรื่องของปริศนาไม่ว่าจะเป็นภาคของละครแต่ว่าโดยส่วนมากที่เราคุ้นเคยกันก็คือเรื่องของเพลงด้วยนะครับเราจะได้ยินไหมครับความในใจอย่างนี้หัวหินสิ้นมนรักอย่างนี้ครับจะมีมีได้ยินเพลงต่างๆเหล่านี้ในแบบฉบับของละครเวทีหรือเปล่า
ค่ะ
ไม่ได้ยินเลย
ทำไมอะคะ
คือตอนแรกคิดเอาไว้เหมือนกันนะคะว่าเออมันเป็นเพลงที่ดังมาจากจากละครเรื่องนี้แต่มันก็จะมีเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรหลายอย่างก็คราวนี้ในในส่วนนี้เราเราทำเป็นละครเพลงซึ่งเล่าเรื่องด้วย
ค่ะ
ก็เลยแต่งใหม่ซะเลย
งั้นงั้นงั้นบอกแบบนี้ได้ครับว่าตอนนี้ปริศนา
แล้วค่ะ
เดอะ มิวสิคัล ก็จะกลายเป็นการตีความในรูปแบบใหม่ที่ร่วมสมัยอีกหนึ่งรูปแบบ
ค่ะ
ครับผมนะครับถามคนเบื้องหน้าบ้างดีกว่าคุณตู่กับคุณโรสครับตอนที่ได้รับการทาบทามติดต่อว่าจะเป็นส่วนหนึ่งกับละครเวทีเรื่องนี้รู้สึกไงบ้าง
ครับผม ครับ ก็ตื่นเต้นครับก็คือตัวเองก็ได้ดูปริศนาตอนที่เป็นเวอร์ชันที่พี่นกเล่น
ค่ะ
แล้วก็มันก็ยังมีเวอร์ชันอื่นที่พี่ติ๊กเล่นอะไรเงี้ย
อือหือ
เรารู้สึกว่า ดารารุ่นพี่เหล่านั้นเนี่ยดูเหมาะมากอะเพราะเขาดูเป็นพระเอกมากเรารู้สึกว่าตัวเองจะทำได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ก็หลังจากที่ได้มาฝึกซ้อมกับพี่ลิงได้คอมเมนต์นู่นนี่นั่นอ่าก็ทำให้รู้สึกว่าเออบาง บางอย่างมันสร้างได้ด้วย character อาจจะไม่ใช่หน้าตาอย่างเดียวแต่ว่าพออยู่บนเวทีบน
ค่ะ
เวทีละครเวทีตรงนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างให้คนเชื่อได้ด้วยสิ่งที่เราเชื่อเอง
โรสล่ะครับตอนที่ได้รับการทาบทาม
ก็ความรู้สึกก็คล้ายๆกับอย่างพี่ตู่รู้สึกค่ะก็คือตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก อย่างแรกคือดีใจที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส คือตอนแรกพอได้ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกดีใจเลย ดีใจเป็นอันดับแรก
ค่ะ
พอมาวันซ้อม <laughs> ก็โดนแบบว่าอัดทุกวันเลยค่ะ แบบว่าซ้อมหนักมากอะค่ะเพราะว่าบท
เพราะละครเวทีเนอะพอมันต้องแสดงด้วย
บทเยอะมาก ปริศนานี่
ร้อง
คือ
ร้อง
เต้นเล่น
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ด้วยเลย
ละครครบเลยอะ
ของเรื่องนี่เข้าฉากตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ชื่อตัวละครก็เป็นชื่อละครเลย
ใช่
เพราะชื่อเรื่องก็คือปริศนา
เออ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะนอกจากจะมีท่านชายพจน์เป็นปริศนาแล้วนะคะแต่ว่าท้ายช่วงนี้ค่ะพี่ลิงมีอีกหนึ่งโชว์ที่มาฝากคุณผู้ชมคือโชว์อะไรคะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็คือ เป็นจากในละครเนี่ยนะคะของพี่น้องเพลงเปลี่ยนไปในพริบตา
ค่ะ
ครับผม
นะคะซึ่งจะเป็นน้องหนิมกับน้องแอน
มันคือช่วงไหนยังไงของเรื่องพอเล่าก่อนนิดนึงได้ไหมเอ่ย
ก็ เอ่อมันจะเป็นช่วงที่พี่อนงค์นะคะคือหนิมเนี่ยนะคะได้ได้ได้เจอกับประวิตรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าโลกเป็นสีชมพู
อือหือ ก็เลยเปลี่ยนไปในพริบตาเลย
ค่ะ
งั้นเราไปเปลี่ยนเวทีด้านนู้นนะครับภายในพริบตาเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนอย่างไรเชิญละครับ
แปลกใจ เพราะเหตุอันใดทุกอย่างจึงเปลี่ยนไป แค่ชั่วลมหายใจก็ต่างเหมือนมนต์มายาเข้ามาอำพรางทุกอย่างเปลี่ยนไป ชั่วในพริบตา แปลกใจ เพราะเหตุอันใดทุกอย่างจึงเปลี่ยนไป เหมือนจิตรกรในสรรสร้างสีสันที่เคยทึมมืดจืดจางกลับเปลี่ยนสว่างเหมือนดังระบาย ฟ้าสีครามแทนสีดำมืดสีสันไม่จางจืดดังเหมือนเมื่อครู่ ดอกไม้แจกกันแก้วน้ำถ้วยชามประตูที่เคยซ้อมซ่ออยู่กลับรู้น่าชม อาจเป็นที่แสง
อาจเป็นที่
เงา อาจเป็นที่สายตา อาจเป็นที่นภา นาฬิกาที่หมุนไปอาจเป็นที่อารมณ์อาจเป็นเพราะเหงาใจ อาจเป็นที่แสงไฟ อาจเป็นที่แสงไฟ หรืออาจจะเป็นไป เพราะหัวใจ เราเอง
โชว์ลีลาอลังการ